สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายนทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ สอง กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกจะเป็นแพ็กตาลเชิญสกิน สอง ชิ้นนะครับ เลือกรับ สอง สกินใน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คูปอง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นวงแหวนสีทองนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองนะครับผมลุ้นรับสกินมากมายเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววงแหวนสีทองนะครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มแบบนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับใช้ห้าคัมภีร์สีแดงนะครับผมในการสุ่มนั่นเองสุ่มห้าครั้งใช้ห้าคัมภีร์นะครับผมกิจกรรมนี้ขนเอาสกินนะครับผมมาทั้งหมดสี่สกินด้วยกันเอ้ยไม่ใช่ห้าสกินด้วยกันนะครับผมก็สกินแรกเป็นสกินของทูเลนคอสมอสนะครับผมนี่เป็นสกิน
I break, I mend.
นี้
I create, and I destroy.
ก็เป็นสกิน Esteem เลยนะครับผม
Forever.
ต่อไปสกินที่สองนะครับเป็นสกินของไอรินะครับเป็นสกิน Esteem เหมือนกัน
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
สกินซากุระโกรนะครับผม ต่อไปสกินที่สามนะครับผมเป็นสกินของอ้อยนะครับผมเป็นสกิน
ฉันจะบดขยี้
อาร์ พีแอลนั่นเอง
ไม่ให้เหลือซากเลย
ใครที่เป็นเมนอ้อยก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับสกินนี้ ต่อไปสกินที่สี่เป็นสกินของเอลสูนะครับอาร์พี
รับเป้าหมายแล้วพร้อมออกปฏิบัติการ
แอลเหมือนกัน และสกินสุดท้ายนะครับผมเป็นสกินของคิวเลนนะครับสกินอาร์
ครามแสดงให้เห็นความเท่าเทียมของชีวิต
พีแอล นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น ห้า สกินที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองรวมไปถึงมีโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์ golden นะครับผมเป็นกรอบโปรไฟล์สีทองนั่นเอง แล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นตาเชิญส่วนประกอบสกินของออยนะครับทาเต้นของทูเลนทาเต้นไอรินะครับผมแล้วก็ทองคำตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึง ยี่สิบ ชิ้นเลยนะครับก็สำหรับทองคำเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมมันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็อย่างเช่นกรอบโปรไฟล์นะครับใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เลยนะครับส่วนสกิน Esteem ใช้อยู่ที่ สามสิบหกอ่าสกิน อ่า อาร์ พี แอล ใช้อยู่ที่อย่างละ สิบแปด นั่นเอง ส่วนประกอบสกินหรือว่าท่าเต้นใช้อยู่ที่อย่างละ ห้า นะครับผม โอเค กิจกรรมนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมพามาดู rate ก่อนเลยละกัน วงแหวนสีทองตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับถึงวันที่สิบสามเมษายนในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ยี่สิบห้าคูปองนะครับผมโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์หรือว่าสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนประกอบสกินหรือว่าท่าเต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทองคำมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนเกลือพวกอีโมจิหรือว่าเอฟเฟกต์อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกิจกรรมวงแหวนมาทั้งทีนะครับผมมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์นะครับผมมาขายด้วยนะครับผมก็อย่างเช่นแพ็คสามสิบชิ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคูปองสี่สิบชิ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบคูปองนะครับแล้วก็แพ็คอ่าอ่าห้าสิบชิ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการอ่าซื้อแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผมได้มาทั้งหมดห้าสิบชิ้นเนาะเพื่อเอาไปสุ่มกัน ได้คัมภีร์พิเศษมาแล้วมาตอนนี้คัมภีร์พิเศษผมมีอยู่ที่ห้าสิบแปดคัมภีร์นะครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะมีโอกาสได้รับทองคำมากน้อยเพียงใดเนาะโอเคผมสุ่มครั้งแรกสุ่มทีเดียวแบบยี่สิบห้าคัมภีร์เลยนะครับผมมา ห้าครั้งแรกจัดไปมาดูกันว่าเราจะได้ทองคำกี่ชิ้นนะครับ อ่าประเดิมด้วยทองคำแค่สามชิ้นนะครับผมส่วนอันนี้จะได้เป็นอาตาลเชิญส่วนประกอบสกินของออยนะครับแล้วก็ได้เกลือมาหนึ่งชิ้น ออกแค่สามชิ้นเองน้อยมากๆเลยเนาะเดี๋ยวต่อไปผมจะสุ่มทีละครั้งนะครับผมทั้งหมดหกครั้งด้วยกันเนาะ มาสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ จะได้อะไรเลท เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าได้มาหนึ่งชิ้น สุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สอง ครั้งที่สองได้มาห้าชิ้นเลยนะครับผมโอ้รอบนี้ออกทีเดียวห้า ห้าชิ้นรวดเลยเนาะ ตอนนี้มีอยู่ที่เก้านะครับผมสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สาม จะได้อะไร ได้ไหมหนึ่งชิ้นโอเคเลย สุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สี่นะครับ ขอออกห้า ห้าชิ้นรวดได้ไหม โอ้โหได้เกลือนะครับผม สุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่ห้านะครับ ได้ไหมหนึ่งชิ้น สุ่มหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายครั้งที่หกนะครับผมจะได้กี่ชิ้น ได้มาสองชิ้นนะครับผมอ่าเอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับผมผมสุ่มแบบห้าครั้งรวดอะ ออกแค่สามชิ้นเองเนาะแต่พอมาสุ่มแบบเอ่อหกครั้งแบบทีละครั้งออกค่อนข้างเยอะกว่านะครับผมได้ออกมาสิบชิ้นเลยก็เป็นว่าตอนนี้นะครับผมผมสุ่มไปใช้ไปทั้งหมดประมาณ อ่าห้าสิบกว่ากว่าคัมภีร์เนาะก็ได้มาแค่สิบสามชิ้นเท่านั้นตอนนี้ยังไม่สามารถแลกสกินได้นะครับเพราะว่าสกินขั้นต่ำอยู่ที่สิบแปดนะครับผมเดี๋ยวนอกรอบผมจะมาทำการสุ่มเพิ่มจนแลกสกินได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนสีทองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยนะครับบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ